โพสต์มากโพสต์เยอะนะนี่ขนาดโพสต์น้อยเลยนะโพสต์ กำลังโยนในระหว่างที่ว่า ยังไม่ได้ยี่สิบคลิป ยี่สิบโพสต์ต่อว่าครีเอเตอร์เรา เราจะไม่ยกเลิกกันก้าไปติดตามกันแล้วไม่เคยมีการไปยกเลิกนะ เดี๋ยววันใดวันหนึ่งวันนี้ก็ทุกคนนะ ก้าไปดูจองใหญ่ๆมาที่เขาสำเร็จแล้วก็มาทำคลิปให้ดูให้ชม มือไม่จะยังยังไม่ได้เห็นคลิปนะทุกคนนะมืออยากจม แอบแรงเปิดในเฟซนะ <laughs> ไม่คุยซ้ำมีหน้าวันจันทร์ทุกคนวันนี้วันจันทร์ค่ะเขาเข้ามาตักใต้เพื่อนๆ เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกคนเอ้ยตื่นขึ้นมาก็ชงกาแฟเลยแดงไปกี่กลางกี่ตีกี่กลางกี่วันก็ตำเหมือนเดิมทุกคนไอ้อดอยากจม แอบแรงเปิดในเฟซนะ <laughs> ไม่คุยไม่จะยังไม่ได้เห็นคลิปเคล็ดลับแต่หลังๆแล้วก็จะ ระบบก็จะเด้งคลิปคุณสำเร็จทำยังไงทำยังไงขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่างพูดพูดปังอยากจะ มีรายได้สร้างไปตรงนี้นานๆนะไม่ว่าอย่าทอดใจมือไม้นะควักถึงมือไม้อย่าทอดใจในการที่จะจมคลิปไอ้เปื่อนไม่ว่าเด็กเวทคนไหนที่รำคาญรับไม่ได้บล็อกไปเลย บล็อกไปเลยเอาคนที่จมที่ดูให้กันเปื่อนเยอะเลยเดี๋ยวเปื่อนก็เปื่อน สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน ลืมวันไม้กันแล้วนะลืมวันไม้เดือนไม้ไม่เดือนไม้วันตีสามแล้วนะแดงไปกี่กลางกี่ตีกี่กลางกี่วันก็ตำเหมือนเดิมทุกคนไอ้อดตัดแต่ก็เลยเวียนไม่ได้หยุดปักสักวันสักคืนนึงนะนอกจากพ้นตกอายทุกคนว่า ก็เมื่อวานนี้ ไปตัดยางแล้วมา เอาคนที่สนับสนุนกันคนที่ช่วยเหลือกัน โอเคก็จะตึงเก็บปลูโยจนกำเลยจุดคนโยจนกำจุดเดิมก็เดิมเดิมไม่เห็นคลิปเราสักวันก็กระจายเห็นระบบก็จะหมุนเปลี่ยนเวียนไปให้ตรงไปให้คนนั้นคนนี้คนนู้นดูยิ่งคนที่มีปฏิปฏิสัมพันธ์ต่อกันคือคนที่ดูคลิปไอ้ไม่ต้องเตียวแรงนี่โย ไม่แรงถึงคนไกลคนแก่แน่นอนที่ทำปนี้อืมไม่ปลื้อเราก็ไม่จนกัน นะแดงไปกี่กลางกี่ตีกี่กลางกี่วันก็ตำเหมือนเดิมทุกคนไอ้อดตุน <laughs> ก็เลยมาบอกว่าถ้าเคยรับไม่ได้เออเอ็นแต่อีนี่เอ็นแต่อีนี่ ปัดพูดปัดตุ่มปัดติ่งปัดกวางรำการไม่อยากดูไม่เวทคนไหนที่รำการรับไม่ได้บล็อกไปเลย บล็อกไปเลยเอาคนที่จมที่ดูให้กันเปื่อนเยอะเลยเดี๋ยวเปื่อนก็เปื่อนแล้วกินกาแฟแล้วเตรียมมีไปตัดยางเหมือนเดิมกันนะ เอ๊ะได้ที่ไม่หยุดสักวันตัดยางเวียนทุกคน <laughs> ส่วนนู้นหยุดส่วนนี้ไม่จะยังไม่ได้เห็นคลิปเคล็ดลับแต่หลังๆแล้วก็จะ ระบบก็จะเด้งคลิปคุณสำเร็จทำยังไงทำยังไงขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่างพูดพูดให้กันก็จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเด้งกว่านั้นเรื่อยๆ ไม่ว่าเด้งไปกี่ครั้งกี่ตีกี่หน ทุกคนต้องดูจบเลยก็กดไลค์คอมเมนต์นะทุกคนนะถ้าอยากจะสนใจไอ้อดทนรออย่ารำคาญอย่าเบื่อนี่คือเคล็ดลับความปังนะคะทุกคนนะ อ่ะคลิปนี้ยาวไปแล้วเล่นแต่เนี้ยแหละบอกว่าอย่างโพสต์เยอะเลยถ้าเพื่อน ก็เลยมาบอกว่าถ้าเคยรับไม่ได้เออเอ็นแต่อีนี่เอ็นแต่อีนี่ ปัดพูดปัดตุ่มปัดติ่งปัดกวางรำคาญไม่อยากดูไม่ขึ้นตุกอาทิตย์เราทำจะเล่นป้านเพื่อนจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆคุณไหนรับไม่ได้ต้อยต้อยต้อย เท่านั้นแหละอืมไม่ต้องนินทาอยู่หลับหลังอืมทันทีนะ ต่อไป จะอัพตัวเองขึ้นมาให้ได้ในการโพสต์ให้ได้สิบอาโพสต์ถึงยี่สิบโพสต์ต่อวันอย่างเยอะเลย <laughs> เอาคนที่สนับสนุนกันคนที่ช่วยเหลือกัน โอเคก็จะขึ้นตุกอาทิตย์เราทำจะเล่นป้านเพื่อนจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆคุณไหนรับไม่ได้ต้อยต้อยต้อย เท่านั้นแหละอืมไม่ต้องนินทาอยู่หลับหลังอืมอยากจม แอบเล่นเปิดในเฟซนะ <laughs> ไม่คุยอัดแต่ก็เลยเวียนไม่ได้หยุดปักสักวันสักคืนหนึ่งนะนอกจากพ้นตกอายทุกคนว่า ก็เมื่อวานนี้ ไปตัดยางแล้วเรากินกาแฟแล้วเตรียมมีไปตัดยางเหมือนเดิมกันนะ เอ๊ะได้ที่ไม่หยุดสักวันตัดยางเวียนทุกคน <laughs> ส่วนนู้นหยุดส่วนนี้เอาไม่เห็นคลิปเราสักวันก็กระจายเห็นระบบก็จะหมุนเปลี่ยนเวียนไปให้ตรงไปให้คนนั้นคนนี้คนนู้นดูยิ่งคนที่มีปฏิปฏิสัมพันธ์ต่อกันคือคนที่ดูคลิปไอ้กันก็จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเด้งคนนั้นเรื่อยๆ ไม่ว่าเด้งไปกี่ครั้งกี่ตีกี่หน ทุกคนต้องดูจบเลยก็กดไลค์คอมเมนต์นะทุกคนนะถ้าอยากจะเฟซคนไหนที่รำคาญรับไม่ได้บล็อกไปเลย บล็อกไปเลยเอาคนที่จมที่ดูให้กันเปื่อนเยอะเลยเดี๋ยวเปื่อนก็เปื่อน แต่ก็เลยเวียนไม่ได้หยุดปักสักวันสักคืนหนึ่งนะนอกจากพ้นตกอายทุกคนว่า ก็เมื่อวานนี้ ไปตัดยางแล้วไม่กันก็จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเด้งคนนั้นเรื่อยๆ ไม่ว่าเด้งไปกี่ครั้งกี่ตีกี่หน ทุกคนต้องดูจบเลยก็กดไลค์คอมเมนต์นะทุกคนนะถ้าอยากจะเฟซคนไหนที่รำคาญรับไม่ได้บล็อกไปเลย บล็อกไปเลยเอาคนที่จมที่ดูให้กันเปื่อนเยอะเลยเดี๋ยวเปื่อนก็เปื่อนนะเมื่อวานก็ทำคลิปเรื่องว่า จากที่ว่าเปื่อนในเฟซ ที่ว่า รำคาญ <laughs> รำคาญแดงไปกี่ครั้งกี่ตีกี่ครั้งกี่หนก็ทำเหมือนเดิมทุกคนไอ้อดไม่จะยังไม่ได้เห็นคลิปเคล็ดลับแต่หลังๆแล้วก็จะ ระบบก็จะเด้งคลิปคุณสำเร็จทำยังไงทำยังไงขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่างพูดพูดนะเมื่อวานก็ทำคลิปเรื่องว่า จากที่ว่าเปื่อนในเฟซ ที่ว่า รำคาญ <laughs> รำคาญเยอะเลยโพสต์มากกว่านี้เลยต่อวันกะ เลยเนี่ยมันบอกว่าอย่างโพสต์เยอะเลย <laughs> ถ้าใครรำคาญ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน ลืมวันไม่กันแล้วนะลืมวันไม่เดือนไม่ไม่เดือนไม่วันตีสามแล้วนะรับไม่ได้กะอ่าเลิกเป็นเพื่อนกันได้ <laughs> ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าเมื่อมันขึ้นตุกอาทิตย์เราทำจะเล่นป้านเพื่อนจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆคุณไหนรับไม่ได้ต้อยต้อยต้อย เท่านั้นแหละอืมไม่ต้องนินทาอยู่หลับหลังอืม เอาคนที่สนับสนุนกันคนที่ช่วยเหลือกัน โอเคเข้าใจนะขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่เข้าใจทุกๆคน รักทุกคนนะจ๊ะ ใจนะขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่เข้าใจทุกๆคน รักทุกคนนะจ๊ะ เวทคนไหนที่รำคาญรับไม่ได้บล็อกไปเลย บล็อกไปเลยเอาคนที่จมที่ด้วยกันเปื่อนเยอะเลยเดี๋ยวเปื่อนก็เปื่อนทันทีนะ ต่อไป จะอัพตัวเองขึ้นมาให้ได้ในการโพสต์ให้ได้สิบอาโพสต์ถึงยี่สิบโพสต์ต่อวันอย่างเยอะเลย <laughs> เอาคนที่สนับสนุนกันคนที่ช่วยเหลือกัน โอเคก็ใจกันก็จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเด้งกว่านั้นเรื่อยๆ ไม่ว่าเด้งไปกี่ครั้งกี่ตีกี่หน ทุกคนต้องดูจบเลยก็กดไลค์คอมเมนต์นะทุกคนนะถ้าอยากจะเด้งไปกี่ครั้งกี่ตีกี่ครั้งกี่หนก็ทำเหมือนเดิมทุกคนไอ้อดทนนะเมื่อวานก็ทำคลิปเรื่องว่า จากที่ว่าเพื่อนในเฟซ ที่ว่า รำคาญ <laughs> รำคาญเยอะเลยโพสต์มากกว่านี้เลยต่อวันกะ เลยเนี่ยมันบอกว่าอย่างโพสต์เยอะเลย <laughs> ถ้าใครรำคาญอยากจม แรงเปิดในเฟซนะ <laughs> ไม่คุยไม่ไม่คุยเรื่องครีเอเตอร์นะครีเอเตอร์เราเราจะไม่ตั้มกันเราจะไม่เราเรารู้ว่าปกกล้องไกลขึ้นหน้าฟีด ขึ้นมาเราต้องไปดูให้นะทุกคนนะ ก็ไปดูจองใหญ่ๆมาที่เขาสำเร็จแล้วก็มาทำคลิปให้ดูให้ชม มือไม่จะยังยังไม่ได้เห็นคลิปนะทุกคนนะมือไม่ไม่คุยเรื่องครีเอเตอร์นะครีเอเตอร์เราเราจะไม่ตั้มกันเราจะไม่เราเรารู้ว่าปกกล้องไกลขึ้นหน้าฟีด ขึ้นมาเราต้องไปดูให้นะขึ้นตุกอาทิตย์เราทำจะเล่นป้านเผื่อนจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆคุณไหนรับไม่ได้ต้อยต้อยต้อย เท่านั้นแหละอืมไม่ต้องนินทาอยู่หลับหลังอืมคอมเมนต์คลิปเราสักวันก็กระจายระบบก็จะหมุนเปลี่ยนเวียนไปให้ตรงไปให้คนนั้นคนนี้คนนู้นดูยิ่งคนที่มีปฏิปฏิสัมพันธ์ต่อกันคือคนที่ดูคลิปไอ้ปังอยากจะ มีรายได้สร้างไปตรงนี้นั่นๆนะไม่ว่าอย่าทอดใจมือไม้นะควักถึงมือไม้อย่าทอดใจในการที่จะจมคลิปไอ้เปื่อนไม่ว่าโพดมาโพดเยอะนะนี่ขนาดโพดหน่อยเลยนะโพด กำลังโยนในระหว่างที่ว่า ยังไม่ได้ยี่สิบคลิป ยี่สิบโพสต์ต่อว่าเม้นคลิปเราสักวันก็กระจายระบบก็จะหมุนเปลี่ยนเวียนไปให้ตรงไปให้คนนั้นคนนี้คนนู้นดูยิ่งคนที่มีปฏิปฏิสัมพันธ์ต่อกันคือคนที่ดูคลิปไอ้ขึ้นตุกอาทิตย์เราทำจะเล่นป้านเพื่อนจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆคนไหนรับไม่ได้ต้อยต้อยต้อย เท่านั้นแหละอืมไม่ต้องนินทาอยู่หลับหลังอืมเยอะเลยโพสต์มากกว่านี้เลยต่อวันกะ เลยเนี่ยมันบอกว่าอย่างโพสต์เยอะเลย <laughs> ถ้าใครรำคาญคอมเมนต์คลิปเราสักวันก็กระจายระบบก็จะหมุนเปลี่ยนเวียนไปให้ตรงไปให้คนนั้นคนนี้คนนู้นดูยิ่งคนที่มีปฏิปฏิสัมพันธ์ต่อกันคือคนที่ดูคลิปไอ้ <laughs> ก็เลยมาบอกว่าถ้าใครรับไม่ได้เออเอ็นแต่อีนี่เอ็นแต่อีนี่ ปัดพูดปัดตุ่มปัดติ่งปัดกวางรำคาญไม่อยากดูไม่ไม่ไม่คุยเรื่องครีเอเตอร์นะครีเอเตอร์เราเราจะไม่ทำกันเราจะไม่เราเรารู้ว่าปกกล้องไกลขึ้นหน้าฟีด ขึ้นมาเราต้องไปดูให้นะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน